สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool ครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ วันสุดท้ายของเดือนนะฮะ ส่งท้ายเดือนนี้กับฟุตบอลที่เตะกันแบบอัดแน่นเลยนะครับ ทั้ง ห้า ลีกใหญ่รวมไปถึงศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้อาแชมเปี้ยนชิพไม่มีนะฮะ เป็น ห้า ลีกใหญ่ขออภัยเตะกันครบนะครับ ก็เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กัน สาม ตัวครับ ผมจะคัดมา สาม ตัวนะครับ ฝากแฟนๆในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามทีเด็ดของผมเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแอดแปดแปดซันนี่ครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆนะฮะคือทุกวันเราเจอกันแบบนี้นะครับวันละตัวหรือว่าวันละสามตัวอย่างวันเนี้ยเสาร์อาทิตย์ก็สามตัวใช่ป่ะแต่ถ้าคุณอยากได้เบอร์ตองทุกวันนะครับอยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมบทสรุปว่าผมชอบตัวไหนบ้าง แอดไลน์เข้ามาครับแล้วสมัครกับเว็บนะฮะ MM88NEW นะครับ แอดเข้ามาที่ แอท แปดแปด ซันนี่นะครับแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW ครับเท่านี้เองครับคุณก็จะได้เบอร์ตองส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะครับนอกจากนั้นคุณจะได้เว็บดีๆใช้งานนะครับที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่ครับคุณจะได้เครดิตกันเพิ่มอีกห้าสิบบาทด้วยนะครับก็ แนะนำเลยนะครับแอดเข้ามาช่องทางตรงนี้นะครับ แอท แปดแปด ซันนี่นะครับวันนี้เนี่ยไปเริ่มกันที่คู่หลักของเราก่อนนะครับเป็น เกม กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ผมเลือกคู่ระหว่าง ฟิออเรนติน่าครับพบกับสเปเซียนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ฟิออช่วงหลังก็ถือว่า ก็ดีบ้างแย่บ้างครับอย่างเกมล่าสุดแพ้ลาซิโอนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีชนะสวยๆมาบ้างนะครับยังไม่ถือว่าแบบ ยอดเยี่ยมสักเท่าไหร่ขณะที่สเปเซียคือคือ คืออ่อนกว่าแน่นอนแหละครับ คือเป็นรองแน่ๆที่สำคัญนะครับคือกุนซือเก่าของสเปเซียก็คือวินเชนโซอิตาเลียโนตอนนี้มาคุมฟิออเนี่ยแหละครับย้ายจากสเปเซียมาคุมฟิออเรนติน่า แล้วสเปเซียก็เป็นเตียโกมอตต้านะครับผมมองว่า ฟิออยังยังไม่ได้เล่นเนี้ยบขนาดนั้นแนวรุกยังต้องหวังพึ่งดูซานวลาโฮวิชเยอะเกินไปนะครับ เกมนี้เนี่ยเรทเอาฟิออต่อหนึ่งลูกเลยนะครับผมว่าสเปเซียเองก็มีเกมโต้กลับที่ใช้ได้นะครับพวกตัวอย่างดานิเอเล่แวเด้เอมมานูเอลกิยาซี่นะครับอืมพวกเนี้ยนะฮะหรือว่าเอบิมากอลลี่ก็ได้เป็นเป็นเป็นทางทางเลือกที่แบบเป็นตัวเร็วๆในจังหวะโต้กลับผมว่าน่าจะสู้พอต้านทานได้ครับถ้าเกิดจะแพ้ก็น่าจะแพ้แค่ลูกเดียวครับคู่นี้ชอบสเปเซียครับเรทหนึ่งลูกที่เอาฟิออเรนติน่าเป็นต่อผมแนะนำให้เชียร์สเปเซียไปนะครับตัวที่สองครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันผมชอบกัดบักกำลังร้อนแรงครับล่าสุดถล่มบาเยิร์นมา ห้าศูนย์ เชื่อว่าตอนนี้มั่นใจสุดแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะมาสะดุดกับเกมเจอโบคุมนะครับเชื่อเชื่อวันนี้นะครับกัดบัก เม็ดหนึ่งมีครับน่าจะลุ้นเม็ดสองได้เชียร์กัดบักไปนะครับและตัวสุดท้ายผมชอบสตราสบูร์กครับของลีกเอิงเชื่อวันนี้จะเอาชนะได้จะได้สามแต้มนะครับก็ สามตัววันนี้ครับผมย้ำอีกทีนะฮะก็จะมีทั้งสเปเซียนะครับ กลัดบักและสตราสบูร์กนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ